น้ำสต๊อกข้าวต้มหมูสับ เปลือกกุ้งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเมี่ยงอะนะ เราก็เลยได้เปลือกกุ้ง หัวกุ้งแยกไว้ ต่างหากด้วยเพื่อจะมาทำน้ำสต๊อกของข้าวต้ม เคี่ยวยาวๆไปเลยค่ะ ให้ผักทุกอย่างนี่ใส แล้วก็ได้ความหวานความหอม จากผักของเราตรงนี้นะคะ น้ำซุปจะได้อร่อยด้วยค่ะ เปื่อยแล้วค่ะ ทิ้งเวลาไปเรื่อยๆนะคะ 15 นาที 20 นาทีก็ว่าไปนะคะ ตอนนี้ผักก็เปื่อยละ อย่างที่เมื่อกี้เราเตรียมน้ำสต๊อกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แน่นอนวันนี้เรามี ข้าวต้มหมูสับค่ะ เตรียมส่วนผสมกันให้พร้อมแล้วก็มาทำกัน ใส่เกลือเล็กน้อย น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยปรุงรสให้ได้น้ำซุปอันนี้มาค่ะ หัวเชื้อหอมๆ ข้าวหอมมะลิค่ะ 1 ถ้วย หมูสับมันกุ้งขาวค่ะ สำหรับตัวกุ้งเนี่ยเราจะเอาไปทำเมี่ยงค่ะ เราก็เลยได้หัวกุ้งมา กระเทียมเจียว กระเทียมไทยหอมๆ ติดเปลือกเล็กน้อย เจียวให้หอมเหลืองค่ะ ต้นหอมซอย ผักชีคื่นช่าย ปรุงรสเพิ่มเติมด้วยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวหรือทาคุมิก็ได้ เราใช้อันนี้ค่ะ รสมันกลมกล่อมดี น้ำซุปนะคะ จะใส่เพิ่มเติมด้วยเกลือ รสดีหรืออย่างอื่นก็ได้ แต่เราชอบน้ำปลานี่ค่ะ ที่เราบอกเราชอบมาก เตรียมมาด้วยค่ะ ไว้ปรุงรสเพิ่มเติม สามเกลอ กระเทียม รากผักชี พริกไทย พริกชี้ฟ้าดองน้ำส้มค่ะ ต้มข้าวหอมก่อน เราจะไม่ใส่น้ำเยอะมาก เพื่อจะให้ข้าวฟู แล้วก็จะมาแยกทำน้ำซุปอีกต่างหากนะคะ แล้วค่อยเอามารวมกันค่ะ ตอนนี้ต้มไปใช้ไฟกลางค่ะ ให้ข้าวสุก เวลาผ่านไปเนี่ย ข้าวหอมของเราฟู ขึ้นมาแล้วค่ะ นุ่มนิ่มกำลังดีละ โอเค เดี๋ยวเราก็จะปิด ปล่อยข้าวไว้ก่อนค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามา ทำในส่วนของน้ำซุป หมูสับทรงเครื่อง สามเกลอ รากผักชีกระเทียมพริกไทย เดี๋ยวเราจะผัดหมูให้หอมก่อนค่ะ ผัดกับเครื่องปรุงของเรา หมูสับแล้วก็ มันกุ้งขาวนะคะ กุ้งเล็ก หัวกุ้งอะค่ะ ผัด เราอยากให้หมูเนี่ยเหลือง หอมกระเทียมพริกไทยรากผักชีไปก่อน นะคะ ปรุงรส แล้วเดี๋ยวค่อยใส่น้ำ ซีอิ๊วขาวหรือทาคุมิใส่ไปค่ะ น้ำปลา นิดหน่อย ชิมรสเอาตามชอบนะคะ สีมันก็จะสวยหน่อยเพราะว่ามีแอบมีกุ้งเล็กน้อย หอมไหมแม่ หอมไหม ผัดกระเทียมเจียวลงด้วยค่ะ ใส่นิดนึง ผัดหมูสับเรียบร้อย เราก็ใส่น้ำสต๊อก หัวกุ้ง เปลือกกุ้ง ผักทั้งหมดลงไป ดูสีของมันกุ้งนะคะ แตกมันลอยขึ้นมาเห็นไหม เติมน้ำเปล่าลงไปอีกนะคะ พอประมาณ ปล่อยให้น้ำเดือดแล้วก็เดี๋ยวชิมรสเพิ่มเติมเอาว่าจะต้องการเค็ม เพิ่มเติมขนาดไหนก็ใส่ไปตอนนี้ได้ความหอมมันนะคะ จากมันกุ้งครบรสเลย มันกุ้งขึ้นเป็นสีสวยใช่ เป็นสีส้มอย่างกับต้มยำนะ <laughs> ในส่วนของน้ำซุปตอนนี้ก็เคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ หอมแล้ว เดี๋ยวเราจะมารวมกับข้าวต้มที่เราต้มแล้วค่ะ ผสมน้ำซุปลงไปด้วยกันเลย เราทำอย่างนี้นะคะ เพื่อจะได้แยกชิมน้ำซุปให้อร่อยและข้าวก็จะไม่เละเกินไปด้วย นะคะ มันก็จะกลมกล่อมกำลังดีเลย ข้าวต้มหมูสับมันกุ้ง หอมเข้ม เรียบร้อย เดี๋ยวรอให้เดือดก็จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ มีกลิ่นหอมจากกุ้งด้วย แล้วก็หมูสับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันค่ะ ทำง่ายๆแบบนี้ล่ะ โรย ต้นหอมผักชี คืนช่าย กระเทียมเจียว น้ำส้มนิดนึง ฟรึบ พริกไทย ข้าวต้มหมูน้ำซุป มันกุ้ง เปลือกกุ้ง นะคะ เปลือกกุ้งที่เราจะทิ้งไม่มีประโยชน์ก็เอามาทำเป็นน้ำซุปได้ หอมๆหวานๆเลยค่ะ ทำง่ายๆเลยสไตล์เรานะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ